Place again, where you make, make only one million pictures.
เนี่ย <laughs> เรากำลังจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันอีกนะ Palermo อ่าวิดีโอ โอเค นี่จ้า ทาง ภูเขา นี่จ้ะวิวบนเขา ที่เรามา สามร้อยหกสิบองศาอยู่นะ บันได แต่ข้างหลังมันมันเป็นจะเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นเหมือนเป็นเหมือนเมื่อก่อนเป็นบ้าน แต่ตอนนี้ไม่ไม่เหลือแล้ว เหลือแค่แบบนี้ นี่จ้าวิวอย่างสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ไร่ องุ่นนะจ๊ะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้ก็ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระเอก แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน เป็นเหมือนเวทีอะไรสักอย่าง ตรงนี้ มันเป็น theater เก่าแก่ เนี่ย เป็นถิ่นไวน์นะ ถิ่นไวน์ถิ่นน้ำมันมะกอก วิวข้างบนสวยงาม อันนั้น แล้วก็ฝั่งนู้นเข้าไปอีกนิดเขามีโรงแรมนะจ๊ะ ก็คงจะเป็นพวกที่แบบมาดื่มไวน์มาอะไรอะไรนั่นแหละ ที่แถวนี้ เสาแบบสมัยโบราณจ้ะ แล้วก็ผนังแบบสมัยโบราณ หลายพันปีหลายร้อยปีนะเนี่ย ขากลับเราไม่นั่งรถบัสนะจ๊ะ แต่เรามีตั๋วรถบัสทั้งขากลับ แล้วก็ขาไป แต่เราเลือกที่จะเดินลงจ้า อันนั้นเราจอดรถไว้ตรงนั้น อันนี้ก็เนี่ย ที่เราจะไป นี่จ้าเดินลงมาจากทางโน้น จุดชมวิวแล้วก็ เรากำลังจะไปตรงนั้น นั่นกำลังจะไปตรงนั้น แล้วก็เราจอดรถ ไหนล่ะลานจอดรถ ที่เราจอดรถอ่าจอดรถเนี่ย ตรงเนี้ยที่จอดรถ อยู่ใกล้ๆเนี่ย แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่น เดิน มาเดินลงมาเหมือนกันกับเราจ้า หอยจ้า เป็นพวกแบบหอยเล็กๆเหมือน sneaker เล็กๆอ่ะเขาจะอยู่ตามแบบเนี้ย แบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย นี่จ้า <laughs> เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่า เขายังเหลือไว้ตรงนี้นี่ตั้งอยู่บนเขาโดดโดดโดดเดี่ยวเลยนะ สวยงามนะ แต่มันเป็นโครงเหลือแค่โครงกับเสาประมาณนั้น